ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ท้าโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรักที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอ และขอทำให้ดีที่สุด ขอบคุณในความรัก ที่หาไม่ได้จากที่ไหน จะรักเธอให้มากพอ และขอทำให้ดีที่สุด
พี่เป็นที่พึ่งเดียวของผมเข้าใจไหม
โอ้
พี่เป็นที่พึ่งเดียวของผมผม
เออไม่สัมภาษณ์แล้วด้วยแล้วได้ปะ
ผมไม่รู้จะถามใครผมก็ต้องถามพี่
ก็ถาม Google ก็ได้ถามอะไรก็ได้มีเยอะแยะไม่ต้องถามพี่หรอก
นั่นแหละครับก็น่ารักดีเนี่ยเขาก็จะเป็นเป็นประมาณประมาณแบบนี้ ฮัสกี้ไซบีเรียนก็จะแบบ
เออมันเสียงเสียงน่ารำคาญ
แรง แรงแรงน่ารำคาญหน่อยไอคนที่เป็นแมวก็
เคยเห็นไหมว่าเวลาเวลาเวลาเจ้าของเขาเลี้ยงเลี้ยงฮัสกี้แล้วเวลามันดื้อจุงจุงอยู่แม่งลากลากเจ้าของตก จนจนคุณอิงบอกว่าพี่ฟิล์มแพ้
เรามั่นใจ ว่าเราแพ้มันเยอะ
คือเขายังไม่รู้เลยว่าผมตอบผิด
ใช่
ทีมงานไม่บอกก็คือไม่รู้
เหมาะสมกันที่สุดเลยค่ะ